คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมเด็กต่ำกว่า สิบแปด ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ก่อนนะครับ
ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยหัวใจสล็อตทุกทุกท่านนะครับนะ พบกับผมครับเฮียหมีที่รัก Official ช่องนี้เป็นช่องหลักของเฮียหมี ใครที่ยังไม่กด Subscribe ขอคนละหนึ่งครั้งเป็นกำลังใจกันก่อนนะ เออ หลังจากที่ยูเพปิดปรับปรุงค่าย พี จี ทุกคนโอ้โหสองวันแล้วอ่ะโอ้โหมันคันไม้คันมือไม่อยากจะกดเหลือเกินก็กลับมาเล่นในเกมของยูฟ่ากันนะทุกคนนะกับช่วงของ Lucky Game Lucky Time ในกลุ่มเป็นยังไงผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ฮะโอ้โห กลุ่มตอนนี้ของยูฟ่าโอ้โห สามพันหกร้อย กว่าคนเข้าไปแล้วอาจจะมีสองกลุ่มทุกคนนะของยูเพลย์อ่ากลุ่ม Lucky Time เช่นกันฮะสี่ร้อยกว่าแล้วนะโอ้โหรวดเร็วจริงๆทุกคนนะ ผมจะให้ดูรีวิวในกลุ่มนิดหน่อยทุกคนนะ อ่านี่ก็จะบอกเกมฮะว่าเกมไหนมันกำลังจะแตกบ้างทุกคนนะโอ้โหแต่ละคนรีวิวมาดิดูดิแตกหนักแตกเบาขนาดไหนดูดิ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 ในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นและเกมที่มันกำลังจะแตกกันทุกคนดูดิโอ้โหแต่ละคนโอ้โหแต่ละคนแต่ละคนมันแตกกันโหดไม่ต้องหยุดดูเยอะนะคุณนะไปฮะ อ่าวันนี้ผมจะมาจัดเกมละค่าย พี จี เช่นเดิมมาทุกคนนะอ่าก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันก่อนนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามนะครับทุกคนนะโอเคมาเกมลูกรักค่าย พี จี เช่นเคย caishen wins นะโอเคไปกันเลยฮะ โอเคทุกคนเข้าสู่หน้าเกมของ caishen wins นะเออโอ้โห ยูเพลย์ฮะโอ้โห พี จี ปิดปรับปรุงอยู่สองวันนะทุกคนโอ้โหสงสัยจะอัปเดตระบบให้มันดีกว่าเดิมทุกคนใช่ไหมเออ สงสัยจะมีเกมใหม่ๆเข้ามาทุกคนนะวันนี้เราไม่รอช้าโอ้โหรอมาสองวันแล้วทุกคนนะเรากลับมาเล่นในของยูฟ่ากันก่อนนะเออคันไม้คันมือในกลุ่มมันแจ้งมาแล้วไม่ได้เล่นมันรู้สึกแบบโอ้โห โอ้โหคันไม้คันมือเหลือเกินเราสาย พี จี อะทุกคนใช่ไหมทำไมถึงไม่เล่นเกมอื่นโอ้โหชอบเกมนี้ทุกคนใช่ไหมเออไปฮะกับการซื้อ free spin รอบแรกทุกคนนะ ไอ้มาต้องมาแบบนี้ดิครับเอ้ยยูฟ่าอย่าทำให้ผิดหวังเด้อเออ โอเคจัด free spin รอบที่สองเอ้ยไม่ใช่จับ ตัวสุ่มครั้งที่สองทุกคนนะ ไปฮะ โอเค ตามแบบฉบับตามสูตรของเฮียหมีนะแปดคูณสิบสี่ทุกคนเออดูดิ ร้อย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 ไปเลยทุกคนนะโอ้โหลูกเคมานะปึงปังมาเป็นปึงปังมาเป็นเอ๋ยลูกเอนะเออ โอ้โหประทัดลูกสิบมาชิบชับโอ้โหลูกคิวทองแดงโอ้โหยูฟ้ายังได้อยู่แบบนี้ลูกยูฟ้ายังได้อยู่เออ เออมันเอาว่ะมันเอาว่ะเออ โอ้โหเสี้ยนมือเหลือเกินทุกคนใช่ไหมผมไม่ได้กดมาสองวันน่ะ รอระบบของยูเพช้าเหลือเกินทุกคน ไม่ได้ช้าเพราะว่ามันจะปรับปรุงระบบของ พี จี ให้มันดีขึ้นทุกคนนะใช่ไหมเออไม่เป็นไรผมรอได้นะแต่มันเสี้ยนมือก็ต้องจัดกันก่อนใช่ไหม ไอ้ โอ้โหซื้อ free spin ครั้งแรกก็ได้กำไรมาแล้วทุกคนนะโอ้โหลูกเจลูกเคบึงบางเป็นประทัดซองแดงลูกแจงลูกโอ้โหไม่มีอะไรเลยนะเออ ไอ โอ้ยดอกสุดท้ายต้องมาแล้วล่ะดอกสุดท้ายต้องมาแล้วล่ะกรบมาเลยนะบึงมาเป็นบึงมาเป็นโอ้โหชิงจับกับกองนะ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห โอเคเชดเด้บาลังเก้บาลังก้าเลยฮะ สี่พันสองร้อยแปดสิบ ล้านไม่ใช่ทุกคนนะสี่ร้อยยี่สิบอ่ะทุกคนได้อยู่นะทุกคนนะใช่ไหม อ่ะ total มาเลยฮะ คำนวณมาที่เท่าไหร่เออ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ทุกคนนะกับการซื้อ free spin ดอกแรกอะทุกคนใช่ไหมเออ โอเคมันเบ็ดเช็คไลน์เป็นก่อนไม่ได้กดหลายวันมันก็ต้องจัดหนักจัดเต็มดิวะใช่ไหม โอเค อุตส่าห์มาจัดเกมของยูเพลย์ได้รอบเดียวทุกคนนะ โอ้ระบบก็เลยปรับปรุงอ่ะเราแตกของมันมาใช่ไหมเออ มาฮะ ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อแบบนี้แบบนี้บึงมาโอ้โห มันต้องแบบนี้มันต้องไหลๆแบบนี้ดิเออ งานมันยังไหลดีแบบนี้ไอ้ lucky time เอาอีกแล้วมาขออีกดอกขออีกดอกขออีกดอกนะเออ โอ้ย โอ้ยลูกเจ โอ้ยประทัดมาแบบนี้ฮะปึ้งมัมเอ็นโอ้โห ไอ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  ลูกเค โอ้ย ไอลูกเจมาเบากริบเบากริบเบากริบลูกเอมาโอ้โหยังเบากริบ เออ ไม่เป็นไรทุกคนขอตามทุนกันก่อนนะ เพราะเราซื้อแค่เบ็ดสิบเองอ่ะทุกคนโอ้ยดอกนี้อือขาดอีกนิดหน่อยโอ้โหมา ลูกเอโอ้โห ไอ้ไอ้ยะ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 โอ้ยรอบนี้เจ๊งกระบ้องมาเลยทุกคนนะ สี่ร้อยสามสิบสี่ทุกคนโอ้โหไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเออ โอเคบันหน้าเบ็ดเช็คไลน์ไปกันดูก่อนใช้ได้อยู่นะ โอ้โห มา โอ้โหมา ไอ้ ลูก ถือว่าในในในการซื้อเบ็ดธรรมดามันยังไหลๆดีทุกคนนะ โอ้โหลูกสิบมาบึงบังมาเป็นบึงบังมาเป็นบึงบังมาเป็นโอ้โหเงียบกริบ โอเคทุกคนเดี๋ยวซื้อรอบสามทุกคนนะ ไปเออ อาชิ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 โอ้ย ไอ้ยา ทรงพระเซ็งเลยทุกคนนะทรงพระเซ็งเลยนะมาแบบนี้ฮะ โอ้โห โอ้โหใจหายวาบหน้าชาเลยฮะหน้าชาบาเดงโกะเลยทุกคนนะ ไอ้ขอซื้อเบ็ดยี่สิบไปเลยดิเออไหนๆมันก็ไหนๆไปแล้วใช่ไหม จัดกันที่แปดคูณสิบสี่เหมือนเดิมจะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่ามันต้องมาแล้วล่ะ มาไหลเพื่อนขอไหลไหลขอไหลไหลแบบนี้ฮะ อะเบกอี ต้องแบบนี้ดิวะเออ โอ้โหลูกเคฮะ โอ้ยประทัดปึงปังมาเป็นปึงปังมาเป็นโอ้ยลูกสิบลูกเจฮะ โอ้โห ไอ้ สี่หกสองนะทุกคนนะ ได้อยู่ได้อยู่ ไปกันต่อไปกันต่อ โอ้ย โอ้ยลูกคิวลูกเคทุกคน อายอึงได้อยู่ปึงปังเป็นลูกโอ้โห ไอ้ยา โอ้ยไม่เงียบดิไม่เงียบดิขอทุนกลับก่อนนะขอทุนกลับแบบนี้โอ้โหสวยงามพระรามเก้าคาเฟ่ไปเลยนะดอกนี้ทุกคนนะเออ หกร้อยสี่สิบสี่ทุกคน ไอ้มาสองดอกสุดท้ายนะ โอ้โหประทัดมาปึงบังเป็นปึงบังมาเป็นปึงบังลูกเคเออ ไอ้โอ้ยลูกเจมาแบบนี้ฮะปึงมัมโอ้โห scatter scatter ตึงปังปึงปังเป้าโอ้โหลูกเอมา ปึงปังปึงปังต้องมาแล้วต้องมาดิครับต้องมาดิครับ โอเคทุกคนนะไม่น่าจะต่อเลยทุกคนนะเล่นพอหอมปากหอมคอพอทุกคนนะโอ้โหแค่เสี้ยนมือเฉยๆนะกับระบบยูเพที่มันปิดปรับปรุงไปทุกคนใช่ไหมไม่เป็นไรฮะเรามาจัดของยูฟ่ากันต่อนะในกลุ่มมันแจ้งเกมเข้ามาไม่จัดมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะให้ผมเล่นเกมแนวค่ายไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะโอเคแล้วมาเจอกับผมได้ใหม่นะโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับโอ้โห จุ๊บป๊อก